ตัดผมครับ
อนตอนเครื่องบินมันกำลังบินขึ้นไป เธอรู้ไหม ในใจของฉันกลัวจะตาย โอ้ ขอเพียงเธอคอยจับมือฉันกุมเอาไว้ อบอุ่นใจ ไม่กลัวสิ่งใดเมื่อฉันมีเธอ เพราะว่าฉันมันเกิดมาแบบนี้ เกิดมาแบบนี้ คนอย่างฉันนั้นมันก็แปลกดี มันก็แปลกดี Like the way she's looking at me, looking at me ฉันคงไม่กล้ากินตอนอยู่บนเครื่องต่อให้แจกฟรีแจกฟรี
แม่เป็นแฟน เอาเดี๋ยวผมไม่ว่ากัน ได้
ฉันจองทั้งส่วนรอบตัวทุกทีนั้นมีแค่เพียงเรา แต่เธอบอกกับฉันอย่ากลัวความกลัวนั้นเป็นแค่เพียงเงา ฉันใช้เวลาไตร่ตรองก่อนลองไม่ใช่แค่เพียงเดา ไม่เหมือนใครเขาที่มั่นใจ ติดมันตรงที่ฉันนั้นไม่ทันสมัย ไม่เคยเข้าใจข้าวของเครื่องใช้ แล้วกลัวความสูงนี้จะได้เรื่องไหม